สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนน้องทำชาไทยนะคะเริ่มแรกก็คือนี่เลย นี่ตักชาไทย ตักเอาให้เต็มเลยนะ ตักต้องตักสองมือนี่ใส่อันนี้ไว้เลยนี่ดีมาก ใส่ไว้หกไม่เป็นไร เกี่ยวออกได้หก ใส่ให้เต็มเลย เต็มเอาให้เต็ม แล้วก็ปิดได้เลย ล้นไม่เป็นไร ล้นแล้วก็เกลี่ยออก ใช้มือตัวเองสิเกลี่ยออกมาเลย แล้วก็เอานี่ ใช้นี้นะ แล้วก็มากดเลยนะ ใช้นี้ กด กด ถ้ามันน่าจะแน่นเกินไป ถ้าแน่นเกินมันจะหล่นลงมา นี่เอาเลย เกลี่ยออกหน่อยก็ดีนะ จะเอาลงไปอีกนิดนึงได้นะ เอาลงมานิดนึงดีไหม ใช่ปะเอาลงมานิดนึง พอดีก็ เอาเพราะว่าน่าจะเกลี่ยลงมานิดนึงนะ เพราะมันเกินมันเยอะไปอะ นี่เอานี้เกลี่ยมาเลย เกลี่ยลงไปในนี้ นี่นะ นี่แล้วก็กด แล้วก็ใช้กดได้เลย ใช้ที่กดได้เลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กดได้เลย คิดว่าแน่นแล้วก็ตักนี่ออกด้วยก็ดีนะเนี่ยมันเปื้อน เสร็จแล้วก็ไปใส่เครื่องชงได้เลย ถ้ามันน้อยแล้วก็ใส่เครื่องชง ใส่ดีๆนะ ใส่จะเข้าจากทางนี้แล้วเดี๋ยวอันล็อก ใส่เลย ใส่แล้วก็อย่าลืมอันล็อกด้วยนะ ล็อกเอาให้แน่นเลย เอาให้แน่น เอาให้แน่นอีก แน่นอีก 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 ไม่ได้มาดูแล้ว มันแน่นแล้ว โอเคอ่ะ เอาชาไทย นี่ 6 ออน เอา6 ออน ใส่เลย6 ออน อย่างนี้ไม่ครบนะ ก็หยุดเลย หยุด ดีมาก อย่างเงี้ย รอดูก่อนนะว่าจะถึงไหม อ่ะ ไม่ถึง เอาใหม่ได้ นี่ไม่ได้แล้ว อ่ะ เอาออกมาได้เลย แล้วก็ใส่นี่เลย นมผสมเอา ประมาณนี้นะ เอาประมาณนี้ โอเคไหม ฝาก่อนนะครับ บีบบีบดีดีบีบดีดี แล้วก็เก็บได้เลย วางไว้แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ช้อนเกลี่ยลงมานิดนึง มาเกลี่ยลงมา พอแล้วแล้วก็คนเลย คนเลยนะคนเลย แล้วก็คนคนดีๆคนดีๆ หกแล้ว โอเคพอแล้วเราก็ใส่นมจืด เอาเท่ากันเอาเท่ากันเอานมจืดเท่ากันโอเคปะ ใส่เท่ากันเอาเท่ากันเลยนะ ใส่ให้ดีใส่ให้ดี โอเคใส่ได้เลย ได้เลยใส่ได้เลย แล้วก็คน คนเลย คนเบาคนเบาคนเบาเนี่ยดีมาก นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอแก้วหน่อย แล้วก็เทใส่แก้วเทดีๆนะนี่มาช้อนมานี่ เรียบร้อย พอแล้วกันนะครับ แล้วก็โอเคพอได้แล้วแล้วก็ใส่หลอดลงไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือชาไทยนะครับนี่เป็นชาไทยนะครับนี่ ชาไทยอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูอ่ะนี่อ่ะลองชิมดูเลย อร่อยไหม อร่อยดีมาก จริงๆนะครับชาไทยนี้ลองชิมก่อนนะ ดีครับนี่ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย